สวัสดี มิตรรักแฟนเพจรถบ้านมือสอง Unicorn ทู Car นะครับวันนี้พบกับผมเซลบอมนะครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้ามึนนะครับวันนี้ก็แดดร้อนๆหน่อยนะครับผม มารีวิวรถสักหน่อยเนาะเออไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับผมร้านของเรานะอยู่ร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้า เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับใครที่มาไม่ถูกนะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง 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 สาม สาม หรือเปิด Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์ว่าร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้านะครับมันจะพามาที่นี่เลย Unicorn ทู Car นะครับผม กับโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากนะครับดีจริงๆนะโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์ผ่อนอีกทีกุมภาสองพันยี่สิบสอง หรือกุมภาหกห้านะนี่คันนี้ มาเปิดตัวเลยนะครับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบแปด นะครับผมมากับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับผม GLX นะครับ เป็น Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันและใช้ดีมากนะครับผมเพราะตัวผมเองก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับรู้สึกได้เลยว่า มันใช้ดีถึงกล้ามารีวิว นะครับผม ขับดีเดินทางประหยัดน้ำมัน นะครับผมอีกอย่างหนึ่งเป็นรูปรูปรูปทรงนะครับระบบไฟฟ้านะครับผมกุญแจรีโมทระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับแล้วก็ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมข้างหน้าจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ โคมเปิดแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็จะมีตัดหมอกมี daylight ด้วยนะครับผมนี่ตัวเล็กๆแต่มีครบหมดเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นี่แรงม้า เจ็ดสิบแปด นะครับ เจ็ดสิบแปด แรงม้าด้วยกันนะครับที่ หกพัน รอบนะครับผมมามาดูรอบๆคันหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นเดิมๆนะเดิมๆโรงงานเลยนะครับการันตีได้เลยนะครับรถผมไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมหรือไฟไหม้นะครับผมซื้อมาแบบไหนขายให้ลูกค้าแบบนั้นนะครับผมแถมล้างทำความสะอาดให้แล้วก็แจกโปรโมชั่นเข้าไปอีกนะครับ นะ ข้างหลังนี่ก็กว้างนะเดี๋ยวเปิดให้ดู ข้างหลังนี่ก็กว้างนะครับบรรจุ ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะครับ อย่าง ข้าวสารนี่ประมาณ สามสี่ กระสอบก็ใส่ได้นะครับผม ใส่ได้สบายเลยนะครับเพราะผมลองมาแล้วนะครับทำมาหมดแล้ว เออ นะ นี่ผ่อนประมาณ หกพัน นะครับผ่อนแค่ หกพัน เองนะครับได้รถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ใหม่ๆด้วยนะครับมาเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไง โอ้โหลูกค้านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้ไม่เลขไม่อยู่แค่ สามหมื่นหกพัน กิโล โอ้ my god นะครับผม ใช่ปะเนี่ยนะครับทีเด็ดเลยนะครับบางคนถามว่าไม่แท้ไหมไม่แท้ครับผมเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยนะครับผมเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยนะครับเออไม่แท้นะครับวารันตีได้เลยไม่แท้แล้วก็มีนี่ครับ มีหน้าจอแบบ touch screen มานะครับผมมีหน้าจอแบบ touch screen ให้ด้วยนะครับผมเป็นหน้าจอ ซี ดี ดี วี ดี บลูทูธด้วยนะครับ บลูทูธได้นะครับตัวนี้นะ อ่าเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะครับ เลือกโหมดได้เลยครับผมนี่จะเล่นแบบ อ่า ยู เอส บี iPad นะครับแผ่น บลูทูธวิทยุนะครับผมแล้วมีเมนูอีก แล้ว เอ ยู เอ็กซ์ นี่เล่นได้หมดทุกโหมดนะครับเล่นได้หมดเลย นะ ใครจะต่อกล้องหลังก็ได้นะครับ เวลาถอยจะให้มันมีกล้องหลังก็ซื้อกล้องหลังมาต่อนะครับเข้ามาหน้าจอนี้รองรับหมดนะครับหน้าจอนี้รองรับหมดด้วยนะ เบาะเป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่นะครับนุ่มๆนะครับนั่งสบายนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นุ่มๆแบบนั่งสบายเลย นะ เออนี่ สวยมากสวยมากนะครับน่าใช้นะครับใครที่อยากมีรถใช้สักคันหนึ่งนะครับราคาผ่อนไม่แพงนะครับแค่ หกพัน นะครับผมเป็นรถปีใหม่ๆปี สองพันสิบแปด นะครับผมผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Attrage นะไปเดี๋ยว ก่อนจะจบไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับห้องเครื่องจะเป็นยังไงจะสวยหรูดูดีขนาดไหน มา เดี๋ยวจะให้ดูห้องเครื่อง โอ้โหนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าเขาทีเด็ดจริงๆนะเครื่องยนต์สามสูบนะครับผมวางขวางนะครับตามตัวรถนะแล้วก็ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ด้วยนะเออเห็นตัวเล็กๆนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน AIRBAG สองใบนะครับผม แบตนี้ยังเป็นตัวเดิมจากโรงงานเลยนะแบตเนี่ยเออคือแบบของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยคันนี้ นะครับของเดิมโรงงานทั้งหมดเลย มาร์กสีทุกจุดห้องเครื่องใสๆสะอาดอย่างนี้โอ้โหลูกค้าราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีจองฟรีโอนฟรีประกันภัยภาษีพรบนะครับขับฟรีถึงปีหน้าเดือนมกราไอเดือนกุมภาหกสี่ไปเลยนะครับ ขับฟรีถึงกุมภาหกสี่ไปเลยนะครับการันตีได้ warranty เลยนะ ซื้อรถผมไปเจอ กรณีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้เอามาคืนเดี๋ยวผมจ่ายเงินคืนให้เต็มเลยนะครับเสียมีค่าส่วนต่างมีค่าเสียเวลาให้ลูกค้าอีกนะครับผมบอกเลยว่าผมการันตีขนาดนี้ไม่ซื้อจะว่ายังไงแล้วนะครับฝากร้านผมหน่อยนะร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้านะครับผม Unicorn ทู Car ชื่อนี้ warranty เรื่องรถมือสองคุณภาพดีนะครับผม เอ่อ ฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ